กดไลค์กดแชร์
สวัสดีครับน้องแผ่นดินสวัสดีครับเร็ว
น้องแผ่นดินสวัสดีค่ะ
น้องแผ่นดินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้น้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนสยามนะครับ
เฮ้ยตึกใหญ่
มีตึกใหญ่แล้วมีอะไรอีกลูก
มีไดโนเสาร์ยาว
มีไดโนเสาร์คอยาว
ไดโนเสาร์เล็ก
มีไดโนเสาร์เล็กๆด้วย
ใหญ่ ไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์ชื่อไดโนเสาร์เดียว
เข้าข้างในกันได้ไหม
ครับมา
ชื่อไดโนเสาร์
มีไดโนเสาร์ด้วยครับ
ที่ไม่ชื่อไดโนเสาร์
น้องแผ่นดินจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในกันนะครับไปกันเลยอ่ะน้องแผ่นดินเดินนำเลยครับ
น้องน่านน้ำเข้ามาด้วย
ไอ้น้องน่านน้ำก็มาด้วยกับพี่แผ่นดินว่า
โอ้ ยโอ้ ยไป
ครับไปข้างในกันเลย น้องแผ่นดินขอตัวไปซื้อบัตรก่อนนะครับไว้เจอกันด้านใน ครับ ตอนนี้น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็ได้บัตรมาแล้วนะครับ
อันนี้ได้อะไรเอ่ย
ได้บัตร
ได้บัตรมาแล้ว น้องแผ่นดินก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะครับไปเจอกันด้านในครับ ครับน้องแผ่นดินก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆไปเล่นเครื่องเล่นกันนะครับ
นี่รถไฟ
น้องแผ่นดินจะไปขึ้นรถไฟนะครับเดี๋ยวไปดูน้องกันนะครับว่าน้องแผ่นดินจะไปขึ้นรถไฟยังไง
เนี่ยเนี่ยรถคุณปู่รถไฟ
มีรถคุณปู่รถไฟเหรอครับ
แมวเหมียวด้วย
มีแมวเหมียวด้วย
แมวเหมียวทำอะไรอยู่คะ
น้องขึ้นม้าหมุนไหมครับ
น้องแผ่นดินก็จะมาขึ้นม้าหมุนนะครับอยู่ด้านหน้าของทางเข้าเลย เดี๋ยวน้องแผ่นดินจะพาเพื่อนๆไปดูม้าหมุนกันนะครับ ครับน้องแผ่นดินก็ ขึ้นฟรีนะครับกับน้องน่านน้ำนะคุณพ่อคุณแม่ซื้อตั๋วก่อนนะครับ อันนี้น้องแผ่นดินกับน้องน่านน้ำก็จะพาเพื่อนๆไป ขี่ม้าหมุนกันนะครับคุณแม่ซื้อตั๋วอยู่ น้องแผ่นดินทำอะไรครับ น้องแผ่นดินวัดส่วนสูง ม้าหมุนก็เริ่มเล่นแล้วนะครับ เอาละ น้องแผ่นดินก็รอซื้อตั๋วเสร็จน้องแผ่นดินจะได้ขึ้นไปเล่นแล้วครับ ม้าหมุนสองชั้น น้องแผ่นดินอยากขึ้นไหมครับ
ขึ้น
อยากขึ้นอะไรลูก
อยากขึ้นตรง
อยากขึ้นม้าหมุนเหรอลูก ครับน้องแผ่นดินอยากขึ้นม้าหมุนที่ชั้นข้างบน น้องแผ่นดินมาวัดส่วนสูงให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าส่วนสูงไม่ถึงน้องแผ่นดินได้ขึ้นฟรีนะครับ ใช่ไหมครับ
ดูแล้วเนี่ย
นะ ตอนนี้น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็ได้ตั๋วแล้วนะครับเดี๋ยวน้องแผ่นดินต่อคิวรอขึ้นนะครับรอให้เพื่อนๆรอบก่อนหมดรอบก่อนนะครับ กำลังขึ้นไปแล้วนะครับ น้องแผ่นดินก็พาเพื่อนๆมาขี่ม้าหมุนนะครับ น้องน่านน้ำก็อยู่ด้านหลังกับคุณแม่นะครับ น้องน่านน้ำก็อยู่รถกับคุณแม่นะครับ พี่แผ่นดินก็อยู่พี่แผ่นดินก็ขี่ม้าพี่แผ่นดินครับแผ่นดินลูก อายิ้มหน่อยเร็ว จับไว้ครับอ่า
แกะเสา
น้องแผ่นดินจับเสาไว้ น้องน่านน้ำก็อยู่ด้านหลังกับคุณแม่นะครับอยู่บนรถ ไปดูพี่แผ่นดินกัน อ่าพี่แผ่นดินก็ขี่อยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้น้องแผ่นดินพาเพื่อนๆมาขี่ม้าหมุนครับผม น้องๆต้องจับให้แน่นนะครับเดี๋ยวตก มีผู้ปกครองอยู่ด้วยตลอดนะครับ
สยาม Amazing Park ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมผจญภัยกับเราในครั้งนี้ กรุณาตรวจเช็คทรัพย์สินของท่านให้เรียบร้อยก่อนลุกออกจากที่นั่ง ขอบคุณค่ะ
น้องแผ่นดินก็หมดรอบแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้องแผ่นดินจะพาเพื่อนๆไปดูของเล่นชิ้นต่อไปกันเลยนะครับเอาน้องแผ่นดินพาเพื่อนๆไปดูของเล่น อีกแล้วครับ ครับน้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในกันนะครับมีของเล่นมากมายเลย นะครับ น้องแผ่นดินก็ยืนดูเรือไวกิ้งนะคะ พี่เขากรี๊ดแล้วอ้าว น้องแผ่นดินก็ให้คุณแม่จูงนะครับ
ดูสิ น้องแผ่นดินจะไปเล่นอะไรเอ่ย
ไปเล่น
เนี่ยน้องแผ่นดินจะไปขึ้นหอสูงนะครับ
ไหนแม่พาขึ้นสูงสูง
น้องแผ่นดินจะไปขึ้นหอสูงสูงนะครับน้องน่านน้ำก็จะขึ้นด้วย น้องแผ่นดินจะไปขึ้นหอสูงสูงนะคะ น้องแผ่นดินก็จะไปขึ้น หอสูงนะครับ
ไปไปไป
น้องแผ่นดินเห็นน้ำพุไหมครับ
น้ำพุไหนชี้ให้แม่ดูสิน้ำพุอยู่ไหน
นั่น ชี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับน้ำพุอยู่ไหน
มีคนด้วย
ไปหา มีคนด้วย
มีคนด้วยไม่ใช่แมวเหมียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นแมวเหมียว
เราอยากเข้าไปถ้ำ
เข้าไปถ้ำเหรอลูกในถ้ำอยู่ไหนครับ
ไม่ใช่
แม่แม่จะพาขึ้นไปสูงๆบนฟ้าหนูไปไหม
ไป แม่จะพาขึ้นไปเล่นสูงๆแล้วไป
น้องอันนี้ก็จะพาขึ้นไปสูงๆตรงนั้นน่ะ
น้องแผ่นดินก็จะขึ้นไปเล่นบนหอสูงนะครับไปชมวิวด้านบนกัน พาเพื่อนๆไปชมวิวด้านบนกัน อ่ะน้องแผ่นดินเดินตามคุณแม่แล้วครับ
ครับ
น้องแผ่นดินก็มาดูปลาเนี่ยมีปลาอะไรชี้ให้เพื่อนๆดูสิครับ
เล็ก
มีปลาเล็กๆด้วย
ไปใหญ่
มีปลาใหญ่ด้วย
ปลา
ปลาครับผม
เรียกปลาเลยค่ะ
อ่าน้องแผ่นดินมาดูปลาเห็นไหม
น้องดีมาเรียกปลา
น้องแผ่นดินมาเลี้ยงปลาไหน พาเพื่อนๆมาเลี้ยงปลาแหละลูก อ่าน้องแผ่นดินเต้นดีๆ น้องแผ่นดินก็จะเต้นนะครับ ครับกับน้องน่านน้ำซื้อตั๋วมาแล้ว น้องแผ่นดินก็จะขึ้นไปแล้วนะครับพาเพื่อนๆขึ้นไปดูด้านบนกัน ว้าวสูงจังเลย น้องแผ่นดินจะพาเพื่อนๆขึ้นไปเล่นด้านบนนะครับ น้องแผ่นดินเดินไปที่จุด สแกนตั๋วแล้วนะครับ รอรอบต่อไปนะครับน้องแผ่นดิน
เออมันสูงสูงเลยนั่งรอก่อนครับ
น้องแผ่นดินกับน้องน่านน้ำก็นั่งรอก่อนนะครับ
อ่าน้องเพชรจะขึ้นไปตรงไหนบอกเพื่อนๆสิ
ครับ
ไปประตู
ขึ้นไปประตูสูงไหมครับ
โอเคค่ะ
ของท่านก่อนลุกออกจากที่นั่งให้เรียบร้อย ขอบคุณ
อ่าน้องแผ่นดินน้องน่านน้ำก็รอรอบต่อไปนะครับตอนนี้ เพื่อนๆก็อยู่ข้างบนกันนะครับน้องแผ่นดินรอเพื่อนๆลงมาถึงจะได้ขึ้นไปนะครับ สูงมากๆเลย มาดูกันนะครับว่าน้องแผ่นดินน้องกับน้องน่านน้ำจะกลัวหรือเปล่านะครับ
กลัวอะไรครับ
ความสูงสูง
กลัวสูงๆลูก ครับ ตอนนี้ เครื่องเล่นก็ได้ลงมาแล้วนะครับน้องแผ่นดินก็กำลังจะขึ้นไปแล้วนะครับจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูด้านบนว่าข้างบนเป็นอะไรน้องแผ่นดินรอนานหรือยังครับ
รอนานแล้ว
อ๋อเนาะ
เข้ามาค่ะ
รอนานแล้วเหรอลูก
ใช่ครับ
มาแผ่นดิน
จะขึ้นได้ได้ขึ้นแล้วยังครับ
ขึ้นแล้วพระเรามารักไหมคะ
เขาลงมารับน้องแผ่นดินกับเพื่อนๆครับ ร้อนไหมลูก
จอยครับ
กินน้ำไหมครับ
แล้ว
เอาพ่อเอาน้ำให้กินก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไป ให้น้องแผ่นดินกินน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆน้องแผ่นดินก็จะสแกนตั๋วเข้าไปแล้วนะครับ
น้องแผ่นดินมาอยู่ข้างหน้าแม่ ดูก่อน น้องเดิน
น้องน่านน้ำกับน้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆขึ้นด้านบนแล้วนะครับ
อ่า เดินรอด้วยเดินเลยเดินเข้ามาเลย
น้องแผ่นดินเดินไปเร็วครับ
เดินมาเร็ว
เดินไปเลย อันนี้น้องแผ่นดินก็พาเพื่อนๆมาขึ้น เครื่องเล่นอะไรเลยครับขึ้นไปสูงๆคุณพ่อก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ่ารอขึ้นนะครับน้องน่านน้ำ
น้องน่านน้ำก็จะขึ้นไปข้างบนกับพี่แผ่นดิน
ยิ้มหน่อยครับยิ้มแล้ว น้องแผ่นดินก็รออยู่นะครับ
ดูซิน้องแผ่นดินจะนั่งตรงไหนมาดูซิ
จะนั่งจะนั่งตรง นี้ครับ
น้องแผ่นดินจะนั่งตรงข้างในครับ
ดีใจเหรอ
ดีใจไหมครับ น้องแผ่นดินก็จะขึ้นแล้วนะครับจะพา น้องแผ่นดินก็เตรียมตัวขึ้นแล้วพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในแล้วนะครับน้องแผ่นดินพาเข้าไปแล้วครับ
เดินมาเลย
น้องแผ่นดินก็เข้าไปด้านในนะครับ
น้องจะนั่งตรงไหนเดินเข้ามาเร็ว
น้องเข้าไปด้านในครับ ปิดแล้วน้องนั่งตรงนี้ก็ได้ลูก
น้องนั่งตรงนี้
น้องแผ่นดินก็จะนั่งตรงนี้
ขยับมาตรงนี้ น้องแผ่นดินขยับมาเร็ว
ตรงไหน
ตรงนี้
น้องแผ่นดินขยับมาครับ
อ่าน้องนั่งตรงนี้เลย
ครับน้องแผ่นดินกับน้องน่านน้ำนะครับก็ได้นั่งแล้วครับเด็กๆก็ต้องนั่งให้เรียบร้อยนะครับไม่พิงกระจกไม่กระโดดเล่นนะครับเดี๋ยวจะหกล้มหรือล้มลงไปได้นะครับ
มีอะไรอยู่ครับ
มีปลาหมึกครับลูก
ขึ้นไปเลย
น้องแผ่นดินก็กำลังขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับน้องแผ่นดินกำลังค่อยๆขึ้นไปแล้ว ดูน้องน่านน้ำนะครับน้อง
ดีใจ
น้องน่าจะฮือๆแล้วครับ
น้องน้ำถอดรองเท้า
น้องแผ่นดินก็เห็นหมีกับกวางด้านล่างนะครับ
มีอะไรมีมีอะไรอยู่ครับ
อะไร มีหมีกับกวางด้านล่างเลย
ถ่ายด้านหน้าลูกน้องไปถ่าย
ผีเสื้อ
มีผีเสื้อด้วยน้องแผ่นดินเห็นช้างไหมครับ
น้องไม่ได้ชี้ไม่เห็นอะไรอีก ว้าว
น้องน่านน้ำนะครับ
สูงไหมลูก
อันนี้ก็ที่เป็นวิวน้องแผ่นดินเห็นนะครับจะเป็นตัวเครื่องเล่นแล้วก็เป็นสวนสัตว์เทียมนะครับมีช้างมีเสือมีกวางนะครับมีหมีด้วย
สูง
น้องแผ่นดินชอบไหมครับ
เขายังไม่มาเลยครับ
ยังไม่มาไหนลูกพี่เขายังไม่เล่นเลยครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าพี่เขาจะขึ้นมาเล่นหรือเปล่า น้องแผ่นดินก็พาเพื่อนๆมาดูวิวนะครับสวยมากเลย
สูงมากเลยสูงไหมครับ
สูงไหมครับน้องแผ่นดินครับ
สูงครับพาเพื่อนๆมาดูวิวเลยครับ
พาเพื่อนๆมาดูวิวครับ
สวนสนุก
รีวิว
มีวิวด้วย
รีวิว
เอ้ย
ต้องนั่งให้เรียบร้อยนะครับไม่ยืนเล่นหรือว่าไม่กระโดดนะครับ ใช่ไหมครับน้องแผ่นดินครับ
เขาจะตกลงไป
ครับมันจะตกลงไป
ตกลงไป
น้องแผ่นดินกลัวไหมครับเนี่ย
กลัวอะไรครับ
ความ
กลัวความสูงไหมครับ
ความสูงสูงไหม
กลัวครับ
เออน้องแผ่นดินก็กลัวนะครับน้องแผ่นดินนั่งนิ่งเลย นี่ก็จะเป็นวิวด้านนี้นะครับเป็นสวนสยามนะครับ เป็นป่าสวยๆเลย
แล้วก็ไปข้าม
โอ้ เสียงอะไรดังตึ้งเลย
เดี๋ยวเลยครับ
น้องน่านน้ำได้ยินเสียงอะไรแล้วหัวเราะแล้วครับ
เออตึ้งเลย
เออเสียงตึ้งเลย อ่า
สูงไหมลูก สูงไหมครับ
สูงจังเลย ว้ายสูงจังเลยนะครับน้องแผ่นดินก็มองไปด้านล่าง น้องน่านน้ำน้องน่านน้ำเป็นอะไรลูก
มีสไลเดอร์ด้วย
น้องแผ่นดินเห็นสไลเดอร์ด้านโน้นไหมครับเห็นสวนน้ำด้านโน้นไหม
เดี๋ยวที่มาเลยครับ
พาเพื่อนๆมาดูวิว น้องแผ่นดินก็พาเพื่อนๆมาดูวิว น้องน่านน้ำก็ถอดรองเท้าอีกแล้วนะครับ
ต้อง
แล้ว
เล่นรอง
ถอดเก็บ
ก็ขอรองเท้า
น้องไม่ถอดครับเพราะน้องต้องเดินอยู่ครับ
น้องน่านน้ำก็จะแกะรองเท้าอย่างเดียวเลย
เก็บรองเท้า
เก็บรองเท้าน้องน่านน้ำก่อนนะครับ
ไม่ถอดครับเดี๋ยวก็ได้ลงเดินแล้ว
ผมน้องแผ่นดินก็กำลังจะลงแล้วนะครับตอนนี้เครื่องเล่นก็ค่อยๆลดระดับลงแล้วนะครับ เด็กเล่นได้นะครับ ไม่น่ากลัวนะครับ น้องแผ่นดินก็ไม่ได้กลัวมากนะครับ น้องน่านน้ำก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเลยว้าย น้องแผ่นดินเห็นอะไรครับ
เห็นเห็นไอศกรีม
เห็นอะไรนะลูก
ไอศกรีม
อ้าวน้องแผ่นดินก็เห็นไอศครีมนะครับ ไอศครีมอยู่ไกลๆนะครับ น้องแผ่นดินเห็นได้ไงไม่รู้
มันมันมันมืดเลยครับ
เอามันมืดไปหมดเลยลูก
ไม่มืดครับ
มันเป็นป่ารกไปหมดเลยครับ สนุกไหมลูก
เป็นเดินบกต้นไม้ไป
อ้าวแผ่นดินลงต้นไม้ไป แล้วก็น้องแผ่นดินกำลังจะลงแล้วนะครับ กับน้องน่านน้ำ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเจอกันด้านล่างนะครับ น้องน่านน้ำก็กำลังสนุกเลย เฮ้
รักเพื่อนเพื่อนรักรักรักเพื่อนเพื่อนใหม่
ไปรับเพื่อนเพื่อนใหม่ครับ
รับเพื่อนๆใหม่ครับน้องแผ่นดิน
ด้วยกัน
น้องน่านน้ำก็นั่งด้วย กับพี่แผ่นดิน น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็ลงมาแล้วนะครับ บายบายเพื่อนๆแล้ว
น้องแผ่นดินจะไปเล่นอะไรอีกทีเนี้ย
น้องแผ่นดินจะพาเพื่อนๆไปเล่นอะไรอีกครับ คุณแม่พาน้องเดินไปแล้วนะครับ
เอาน้องดูไดโนเสาร์
พาน้องดูไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนลูก
น้องแผ่นดินอยากดูไดโนเสาร์นะครับ น้องแผ่นดินก็มาดู เครื่องเล่นนะครับ รอดูนะครับตรงนี้ มาแล้ว น้องแผ่นดินก็ยังเล่นไม่ได้นะครับได้แต่มองนะครับ
ว้าว
น้องแผ่นดินกับ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเครื่องเล่นปลาหมึกนะครับ น้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆมาดูเครื่องเล่นปลาหมึกนะครับ แต่น้องเล่นไม่ได้นะครับเพราะน้องส่วนสูงไม่ถึง น้องแผ่นดินน้องน่านน้ำเล่นไม่ได้เพราะส่วนสูงไม่ถึงครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นแอสโตรไลเนอร์นะครับ ว้ายเป็นจรวดใหญ่ๆเลย น้องแผ่นดินก็จะพาเข้าเครื่องเล่น แอสโตรไลเนอร์นะครับ ครับ พี่เขาบอกว่าน้องสามารถเล่นได้นะครับน้องแผ่นดินเลยเข้าไปเล่นนะครับ น้องแผ่นดินมาเข้าแถวกันเลยครับ ครับ
อะไร
bye bye คุณแม่กันเร็วนู่น bye bye แม่กันเร็ว แม่อยู่ด้านนู้น bye bye แม่แล้วครับน้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆไปเล่น แอสโตรไลเนอร์นะครับไปเร็ว ไม่วิ่งลูกไม่วิ่งไม่วิ่ง เอาเดินไปหมุนหมุนเดินหมุนหมุนไป ไปรอพ่อด้วย ไปเลย ระวังสะดุดครับค่อยๆก้าวเลย ค่อยๆก้าว อึ๊บอึ๊บ เราเห็นขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายใน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับมืดๆเลย
พี่พี่อยากนั่งตรงนั้นคนเดียว แล้วตรงนี้ตรงนี้ นั่งใกล้พี่ก็ รู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันจะสบาย
น้องแผ่นดินลงแล้วครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นจรวดอวกาศเลยแต่ค่อยๆลงครับน้องแผ่นดิน ซื้อซื้อ
มารอแม่ก่อนลูกมารอแม่ก่อน
น้องแผ่นดินครับ
โอ้น้อง
น้องแผ่นดินก็มาดู เป็น Astro Fighter นะครับ แต่น้องเล่นไม่ได้นะครับเพราะน้องส่วนสูงไม่ถึงน้องน้ำน้ำก็เล่นไม่ได้นะครับ
เออน่ะดูแค่นี้ดูไหม
น้องแผ่นดินก็จะมาดูโซนด้านหลังนะครับจะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับน้องแผ่นดินก็จะไปถ่ายรูปเล่นกับคุณแม่กับน้องน่านน้ำนะครับ น้องแผ่นดินพาเพื่อนไปดูเลยลูก พาเพื่อนๆไปดูเลย
พา เพื่อนไปเล่นบ้าน
อ่าน้องแผ่นดินจะพาเพื่อนไปเล่นบ้านนะครับ อ่า
เข้าประตูฝั่งไหนมาตรงนี้เร็วมาเข้าประตูใหญ่เร็ว
น้องแผ่นดินมาเข้าประตูต้นไม้เร็ว พาเพื่อนๆเข้าประตูต้นไม้ก่อนครับ
มีหนอนใหญ่ด้วย มีหนอนด้วยครับ มีหอยด้วย
ขายอะไรคะ
น้องแผ่นดินก็มาแล้วนะครับ
โอ้มีหอย เห็นเห็นหนอนใหญ่ไหม
อะไร
หนอน
น้องแผ่นดินก็เห็นหนอนชาเขียวนะครับ
นี่ เอามีต้นอะไรครับ
มีต้นไม้ด้วย
มีนอนไหม
หนอนครับหนอนตัวใหญ่
มีนอน
หนอน
ขึ้นไหม ขึ้นนอนไหม สวย ไม่ขึ้นค่ะ บ้านไหม
นะพี่แผ่นดินจะพา
ไปเข้าไปในบ้านค่ะ
เพื่อนๆเข้าไปในบ้านหลังเล็กๆน้องแผ่นดินไม่วิ่งครับ
เข้าบ้านหลังไหนคะ
ไหนแม่พี่เข้าบ้านหลังไหนมาถ่ายรูปเร็ว
บ้านหลังนี้ไหมบ้านหลังนี้ไหม บ้านหลังนี้ไหม บ้านนี้มี
อ๋อ
มีใครอยู่ไหม
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ
ใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม
ไม่ต้องเคาะแรงนะลูกเจ็บ ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ น้องแผ่นดินพาเพื่อนๆมาดู บ้านนะครับ
มาหลังนี้น้องมาหลังนี้เนี่ย
มานี่
หลังนี้เข้าได้เข้าไปดูซิมีอะไรอยู่ข้างในเอ่ยนี่น้องดูครับหลังนี้เข้าได้ครับ
มันเปื้อนนะ
เข้าไปดูซิมีอะไรอยู่ข้างใน
เข้าบ้านเห็ดเร็วเข้าบ้านเห็ดได้ไหม
ไปดูซิมีอะไรอยู่ข้างในเอ่ย
นี่นี่
ไม้เข้าได้นะ
น้องเขาจะเข้าไปในบ้านเห็ดนะ
เข้าไปเลย เข้าไหม
ไม่เข้าครับแต่น้องแผ่นดินกลัวไม่เข้า
มีบ้านอะไรอยู่ครับ
มีบ้านหลังเล็กๆครับผม
ลองดูสักที อ๋อข้างบนมีบ้านอะไรครับ
ข้างบนเป็นบ้านนกลูกบ้านนกหลังเล็กๆอ่าเคาะก๊อกก๊อกก่อนเร็ว เปิดได้ไหมครับ
เปิด
เข้าได้นะ กินไอติมกันไหมไปนั่งพักไปไปนั่งพักกันแผ่นดิน
ไปดูไอ้แผ่นดินมาทางนี้ลูกทางออกทางนี้ครับ
ไปนั่งพักกันก่อนหนูเหนื่อย
มาเร็วครับ น้องแผ่นดินก็จะไปดูบ้านหลังนู้นไปดูปราสาทที่เข้าได้ไหมครับ
น้องเนี่ย
น้องเข้าได้นะครับปราสาทน้องแผ่นดินนะ
เข้าไปดูซิ
อ่าน้องแผ่นดินเข้าไปดูสิ ไม่เข้าเหรอลูก
บ้านกระต่ายใหญ่
บ้านกระต่ายเหรอลูกไม่ใช่ปราสาทเหรอครับ
ปัก
อ่า
เอาอยากขึ้นรถนะ
ไหนถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
น้องแผ่นดินก็ตามคุณแม่ไปแล้วนะครับให้ไดโนเสาร์มาแอบกินต้นไม้เห็นไหมลูก
อยากดูตรงมั่ว
เขาปิดอยู่ลูกมันเขากำลังก่อ
แล้วดูเลยรถของเขายาว
ครับเขาก่อสร้างอยู่ลูก เขาปรับปรุงอยู่ครับนะบอกเพื่อนๆด้วยเขากำลังปรับปรุงอยู่
อะไร
บ้านแม่มดครับ
อะไรอะไรครับ
บ้านแม่มดลูก กลัวไหมครับ
กลัวอะไรครับ
บ้านแม่มดครับ ปาน้องแผ่นดินไม่เข้าน่ากลัว
เดินมา
ไปเร็ว มีไหใหญ่ๆด้วยเห็นไหมลูก น้องแผ่นดินเห็นไหใหญ่ไหมครับ
ขออยากเข้าเรือ
นี่ตัวอะไรน่ะ ข้างในเป็นผีนะนี่มันคือบ้านผีสิง
มันคือบ้านผีลูกน่ากลัวครับไม่เข้าครับ
ผีสิง อยากเข้าไปไหม เข้าไหม ไปไหม ไม่กลัว
น้องแผ่นดินกลัวบ้านผีสิงนะครับมันไม่ยังไม่กล้าเข้านะครับเพื่อนๆยังไม่โตครับ
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปไหมลูก รีบเดินแล้วนะครับเพราะกลัวมากนะครับ น้องแผ่นดินกลัวมากๆเลย
โอ้วันนี้มีสไลเดอร์
มาถึงโซนสวนน้ำแล้วนะครับน้องแผ่นดินก็จะมาดู ตรง ถ่ายรูปตรงนี้นะครับ
เข้าไปดูสิ
ไปดูซิมีตัวอะไรบ้างลูก พาเพื่อนๆไปดูหน่อยครับข้างในมีตัวอะไรบ้าง อ่าก็มีกวางครับ มีกวาง น้องแผ่นดินก็ไปแล้วนะครับ ดูน้ำพุเหรอครับ วันนี้น้องแผ่นดินก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับกับน้องน่านน้ำพาเพื่อนๆเที่ยวนะครับเริ่มง่วงแล้วอ่ะพี่แผ่นดินหันมาก่อนแล้วครับ
ไปหันไปกันหาดูเพื่อนๆก่อนครับ
บอกเพื่อนๆหน่อยครับบ๊ายบาย บ๊ายบายมือด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแผ่นดินด้วยนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆสวยๆเร็ว
ดินเอาใหญ่
น้องแผ่นดินก็พาไปดูปลาโลมาไอปลาวาฬนะครับปลาบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแผ่นดินด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ยังไง
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ครับไว้เจอกันใหม่ครับ